เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคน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  ฮัลโหลสวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Epic 7 ทุกๆคนนะครับ วันนี้นะฮะ เป็น raid rerun รอบที่ 3 นะครับ ก็รอบนี้ก็จะเป็นเฮสกับเคนไฟเนาะ เพราะฉะนั้นก็เหมือนเดิมนะฮะ พอมี ตู้อะไรก็ตามที่เข้ามาแล้วผมยังไม่มีตัวละครเหล่านั้นเนี่ย เราจะมาทำร้อยสร้อย the Series กันนะครับ ก็รอบนี้จะแบ่งเป็น 2 ตอน นะฮะ ตอนแรกของเคนไฟแล้วก็ตอนที่ 2 ของเฮสนะครับ ยังไงก็ สามารถรับชมได้ทั้ง 2 ตอน แต่โพสต์ไม่ได้พร้อมกันนะ น่าจะเช้าคลิปหนึ่งแล้วก็เย็นอีกคลิปหนึ่งนะครับอ่ะไปเราไม่เสียเวลานะฮะ เราไปทำร้อยสร้อยของเคนไฟกันก่อนเลยนะครับผม
Treasure your new connections.
เช่นเคยนะครับ เราจะมาเช็ค3ดาวประจำวันก่อนนะฮะ ดู1 นาทีต่อมา มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยที่จะทำการเปิด ตัวละครในช่องนี้แล้วช่องไม่เต็ม บ้าจริง <laughs> อ่ะโอเคมาเรามาดู3ดาวประจำวันกันก่อนนะครับไป และสิ่งที่ออกก็คือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว <laughs> 3ดาวประจำวันว่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> ขอแสดงความเสียใจกับคนที่ยังไม่มีเบลโลนาด้วยนะครับ <laughs> ใบฝีก็มา เอ้ยอะไร เนาะ แล้วจะได้เคนไหมเนี่ยวันเนี้ย <laughs> เอานะคนละตู้กันมันไม่เกี่ยวกันหรอกเนาะอ่ะไปเรามาเปิด ร้อยสร้อย the Series ของเคนไฟกันเลยดีกว่านะครับไปเริ่มต้นที่สร้อยที่5สร้อยที่5เลยล่ะ5สร้อยแรกนะครับ ไปเลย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  <laughs> อีน็อต <laughs> ไม่ต้องมาไม่เอาไม่อยากได้อ่ะครั้งที่2นะครับ10สร้อยแล้ว10สร้อยแล้วเพิ่งจะ10สร้อยไหมแหมบอก10สร้อยแล้วทำยังกับ ทำไมมันต้องอี2ตัวนี้นี่มันโมเดลคล้ายกันนะเนี่ยฮะอาซาเลียกับอีน็อตเนี่ยฮะยังไง โอเครอบที่3นะฮะ ตะเกียงโง่ๆรอบที่4นะครับ จริงเคนไฟออกมาเร็วๆเถอะนะออกมาเถอะนะแอบอยากได้เหมือนกันนะเคนไฟเนี่ย แต่ไม่เป็นไรไม่ได้ก็ไม่ได้ซีเรียสอะไรนะถือว่าวันนี้ฟาดเคราะห์ไปก็ เบโลน่ามาแล้วนะฮะ รอบที่5ยังดื้ออยู่ โอ้ double ตะเกียงและอีตะเกียงเนี่ยพอมันเต็มแล้วเนี่ยนะมาซะเยอะเชียอีตอนนั้นน่ะมันไม่เต็มเว้ยมันยังไม่เลเวล11แล้วคือแบบไม่ออกเลยออกยากออกเย็นมาก พอตะเกียงเลเวลเต็มปุ๊บนี่มาอย่างบ่อย ไข่ก็อดซิลล่าว่ะ <laughs> เท่าไหร่แล้วเนี่ย6รอบแล้วป่ะรอบที่7นะฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเคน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  เอา
Leave everything to me.
ปิดคลิป <laughs> จบ <laughs> จบแล้วจบแล้วปิดคลิป ผลประกอบการในวันนี้เรียกได้ว่าอยากได้ใครก็มานะฮะ ขอบคุณทุกคนมากนะครับที่อยู่เป็นกำลังใจให้กัน <laughs> โอ้ยยังไงดีอ่ะมันออกเร็วมากแล้วก็คือก็ดีนะที่มันออกเร็วมากคือดีใจมากที่มันมาเร็วออกมาทั้งเคนและแถมอี3ดาวประจำวันก็ได้เบโลน่าอีกต่างหากนะฮะอ่ะเอางี้ละกันแถมสร้อยมหัศจรรย์ให้นะครับเนาะ ไม่รู้จะพูดอะไรเลย <laughs> จริงๆเนี่ยสร้อยมหัศจรรย์เนี่ยนะเรายอมรับว่าเราหวังสูงมากกับ2คนนี้นะฮะ2คนนี้นี่คือหวังสูงมากแต่ว่าเอาเถอะเข้าใจว่าอีสร้อยนี้เนี่ยมันเป็นสร้อยมันเป็นตู้รวม3ดาวอ่ะคุณเปิดยังไงมันก็3ดาวเว้ยแต่ถ้ามาก็ดีนะอ่ะไปเรามา สร้อยมหัศจรรย์กันดีกว่านะครับ3 2 1อารามินตาดิงโกอารามินตาดิงโก อารามินตาดิงโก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  ตู้รวม3ดาว <laughs> โอเคนะครับ ก็สำหรับร้อยสร้อย the Series ของเคนนี่มันจบเร็วมากจริงๆนะฮะคือมันออกมาเร็วอะนะอย่างยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากที่มาดูร้อยสร้อย the Series ของเคนไฟกันนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะมีเฮสด้วยนะครับร้อยสร้อยของเฮสด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงก็รอติดตามกันได้สำหรับคลิปนี้ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เอาไว้แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเวลามีไลฟ์หรือมีคลิปอื่นๆ จะได้ไม่พลาดกันนะครับ ลาไปก่อนครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากอีกรอบหนึ่งนะครับ ไว้เจอกันใหม่ บ๊ายบายครับ